สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำรถนะครับ รีวิวนะครับ Honda รีเจนท์ เครื่อง สามพันสองร้อย นะครับ สามพันสองร้อย ซีซี หก สูบ สวยมากครับ ตัวนี้เป็นบล็อกที่ส่งอเมริกานะครับ มีซันรูฟนะครับ ซันรูฟแบบกระดกได้นะครับ สวยมากครับ เครื่อง วี หก สามพันสองร้อย ซีซี สองร้อย กว่าแรงม้านะครับ ศูนย์ถึงร้อยประมาณ แปด วิความเร็วสูงสุด สาม สองร้อยสามสิบห้า กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ศูนย์ถึงสองร้อย แป๊บเดียวครับ ตัวถังบางๆ สีเดิมๆทั้งคันนะครับ ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ดูสีรอบคันก่อนนะครับ แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ รถมือเดียวเจ้าเดียว ตอนป้ายแดง สองล้านหกแสนบาทนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า หน้าหลังเลยนะครับ คู่หน้าและหลัง แอร์แบ็ก ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ สวยมากครับดูประตูนะครับ สวย เบาะปรับไฟฟ้านะครับ พรมพื้นก็ยังมีกรารีเจนต์นะครับ เดิมๆหมดเลยครับ ตรงนี้ก็ลายไม้นะครับ การีเจนต์ สภาพแบบนี้น่าจะมีไม่ถึงสิบคันนะครับ ท้าประกวดได้ครับ ซันรูฟเปิดได้ครับ ปกติ ชมข้างหลังนะครับ แผงประตูทั้งสี่บานสวยนะครับ เบาะข้างหลังหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เบาะข้างหลังปรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ นะครับ เลื่อนออกมาแล้วครับ หรูหรานะครับ รถยุค เก้าสิบ นะครับ ผมข้างหลังก็มีการีเจนต์นะครับ สวยมากครับ ไฟออกทุกจุด แอร์เย็นฉ่ำ ตัวเครื่องเสียงเป็นอ่าสองดินแล้วนะครับ สภาพแบบนี้หายากจริงๆนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ รถมือเดียวเจ้าเดียว เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าห้า หนึ่งหกสี่หก ขอบคุณครับ